สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง The Movie The Prince of Tennis Game of Future ริไคปะทะเฮียวเท part แรกกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ New Prince Thailand Fan Club ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็กดถูกใจเพจนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง The Movie Game of Future ริไคปะทะเฮียวเทกันก่อนนะครับ อ่ะก็เริ่มจากการฉายก่อนเลยนะครับ การฉายของ The Movie นี้นะครับ ก็คือได้ฉายไปแล้วนะครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็คือเดือนที่แล้วที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นส่วนของ part แรกนะครับ ผ่านทางช่อง U-Next ที วี เป็นหลักเลยนะครับ ส่วน part ที่สองนะครับ ก็คือจะฉายอีกทีในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเดือนหน้านะครับ ก็ช่องทางการรับชมก็ยังเป็นช่องทางเดิมนะครับ เป็นช่อง U-Next ที วี นะครับผม ถ้าใครอยากสมัครรับชมก็สามารถเข้าไปศึกษาขั้นตอนการสมัครจากเพจ New Prince Thailand Fan Club ได้เลยนะครับ ก็ข้อมูลการสมัครก็ละเอียดถี่ยิบเลยนะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆก็จะมีอยู่ว่าถ้าสมัครครั้งแรกนะครับ ก็คือเราจะได้สิทธิ์ดูฟรีถึง สามสิบเอ็ด วันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเสียเป็นรายเดือน อ่า แล้วก็ถ้าสมัครแล้วก็ค้นหาดู Prince of Tennis Game of Future ได้เลยนะครับ แต่จะต้องเสียเงินเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะครับ ก็คือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สามร้อย กว่าๆได้นะครับ ก็ขั้นตอนอาจจะวุ่นวายนิดนึง แต่ถ้าลองศึกษาดีๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใครบอกว่าโอ้โหพี่ขั้นตอนเยอะจัง มีช่องทางไหนอีกไหม ก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือว่าช่องทางตอนนี้ก็คือ ตอนนี้นะครับทางญี่ปุ่นจะมีการเปิดวางขายเป็น ดี วี ดี Box Set นะครับ ก็คือวางขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนาเป็นต้นไปก็ถ้าใครอดทนรอไหวก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนก็มีใครบางคนถามว่า เฮ้ยแอด พี่ The Movie จะเข้าไทยไหม ก็แอดจะพูดตรงๆเลยนะครับว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คง The Movie ริไคปะทะเฮียวเทก็ไม่น่าเข้าไทยอย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถดูผ่านช่องทางรับชมที่แอดบอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องภาพรวมคร่าวๆในส่วนของ part แรกกันก่อนนะครับ แต่แอดจะไม่ spoil ว่าใครชนะคนนี้แพ้ก็จะไม่พูดละกันเนาะ เดี๋ยวรอหลังจากเดือนมิถุนาไปก่อนสักพักละกันนะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดกันอีกทีละกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ก็คือเริ่มจากตามเนื้อเรื่องนะครับ The Movie นี้เป็นเนื้อเรื่องหลังจากจบภาค World Cup ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวละครของทั้งสองโรงเรียน ก็คือเติบโตไปอย่างมากเลย โดยเฉพาะนักเรียนเหล่าปีสองก็คือโอ้โหแบบว่าเติบโตขึ้นไปเยอะมากเลยนะครับของทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับ ก็เริ่มต้นเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าเหล่า Big Three ของนักเรียนสาธิตไคนำโดยยูกิมุระซาดะและยานางิก็ได้คุยกันว่าอนาคตหลังจบการศึกษาจะมีเส้นทางชีวิตดำเนินยังไงต่อไปอ่ะหลังจากนั้นนะครับอาโตเบะก็ได้ติดต่อไปหายูกิมุระโดยตรงเลยว่าจะมีการจัดการแข่งขันเทนนิส Exhibition Match ขึ้นมา เลยเชิญโรงเรียนสาธิตไคมาแข่งที่สนามโดมขนาดใหญ่ที่สร้างมาจากตระกูลอาโตเบะอ่าก็คือประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องก็ได้ดำเนินถึงความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่ปีสามที่กำลังจะเรียนจบ ก็ได้ฝากฝังสิ่งต่างๆ และส่งต่ออนาคตของชมรมเทนนิส ให้รุ่นน้องปีสองได้รับช่วงดูแลต่อไป ก็แอดคิดว่าก็เป็นฉากที่กินใจพอสมควรเลยอ่ะส่วนการแข่งขันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับ เป็นการแสดงข้อความความรู้สึกบางอย่างของรุ่นพี่ปีสามของทั้งสองเรียน ที่ส่งผลไปยังรุ่นน้องปีสองในรุ่นถัดไปนะครับ ส่วนการจับคู่แข่งระหว่างริคไคกับเฮียวเทก็พลิกโผจากที่แอดเคยทำคลิปไว้พอสมควรไปเยอะเลยอ่ะเริ่มจากคู่มือสองนะครับ ฝั่งริคไคเป็นมารุอิบุนตะคู่กับทาเมกาวะโยชิโอะซึ่งก็เป็นตัวละครใหม่ที่เปิดตัวมาใน The Movie นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งใน part แรกนะครับก็ยังไม่มีการสรุปว่าใครกันแน่เป็นกัปตันริคไคในรุ่นถัดไปอ่าก็ระหว่างทาเมกาวะกับเจ้าคิริฮาระอ่าก็คือประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งโรงเรียนเฮียวเทได้ส่งโอชิทาริยูชิคู่กับมุคาฮิอาคุโตะซึ่งระหว่างการแข่งขันก็มีการเปิดเผย story ว่า เอ๊ะทำไมสองคนนี้ถึงได้มาเล่นคู่กัน ก็ story ก็จะคล้ายๆกับคู่ของโออิชิและคิคุมารุเลย อ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นคู่มือหนึ่งฝั่งลิไคกะจะเอาตายเลยทีเดียว ได้ส่งซาดะคู่กับยานางิ เจอกับฝั่งเฮียวเทได้ส่งโอโทริโจทาโร่คู่กับคาบาจิมุเนฮิโร่ก็พลิกไปเยอะเลย ส่วนการแข่งนั้นถ้าเราดูด้วยสายตาผ่านๆก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยริไคเหนือกว่าเยอะมาก แต่เอาเข้าจริงแล้วเหมือนฝั่งเฮียวเทจะมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แถมเข้าขากันได้ดีซะด้วย แถมคาบาจิก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ อ่ะก็ลองไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ส่วนเดี่ยวมือสามฝั่งลิไคเป็นยางิวฮิโรชิ เจอกับฝั่งเฮียวเทเป็นชิชิโดะเรียว ซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าโอ้โหเป็นคู่นอกสายตา แต่ก็มี เอฟ ซี บางคนที่ชอบอยู่นะ ส่วนการแข่งก็ยางฮิวก็ได้แสดงท่า laser beam สุดโหดออกมา ไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟ smash หรือการตีธรรมดา ก็สามารถเปลี่ยนเป็น laser beam ได้หมด เหมือนพี่แกจะเก็บกดเอามากๆ เพราะในการแข่งขันรอบชิงระดับประเทศ พี่แกก็ไม่ได้ลงเล่น แถมในภาค World Cup พี่แกก็ไม่มีชื่อติดเป็นตัวแทนญี่ปุ่นซะอีก เลยต้องโชว์ของหน่อยนึง ส่วนทางด้านชิชิโดะก็แสดงถึงความมุ่งมั่นและความพยายามก็เป็น character หลักของเขาอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ชิชิโดะทำก็เหมือนกับว่าเป็นการถ่ายทอดจิตวิญญาณให้กับโอโทริก็คือให้โอโทริเนี่ยรับช่วงจิตวิญญาณของเขาต่อไปนั่นเองอ่ะก็ part แรกนะครับก็จะจบที่คู่นี้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากรับชมก็สามารถเข้าไปรับชมได้ตามที่แอดได้บอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ส่วนใน part ต่อไปนะครับเป็น part ที่สองก็คือจะเริ่มต้นที่เดี่ยวมือสองก็เป็นการปะทะกันระหว่างผู้เล่นปีสองของทั้งสองเรียนที่แบกความคาดหวังของรุ่นพี่ปีสามเอาไว้อ่าก็คือนำโดยริไค คิริฮาระอากายะ ส่วนเฮียวเทเป็น ฮิโยชิวากาชิ ก็ถือว่าคู่นี้น่าจะมีความมันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าโอ้โหคิริฮาระดูอาจจะเหนือกว่า แต่ก็ต้องลุ้นกันว่า ฮิโยชิวากาชิ จะมีวิธีการต่อกรกับคิริฮาระได้อย่างไร ส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นการปะทะกันระหว่างกัปตันยูกิมุระเซจิ เจอกับอาโตเบะเคโงะกัปตันโรงเรียนเฮลเท ก็รับรองได้ว่าโคตรเดือดอย่างแน่นอน แค่ teaser ที่ปล่อยมาก็มันอย่างแน่นอน โดยทางยูกิมุระก็ได้ประกาศต่อหน้าอาโตเบะไปว่า ผู้ชนะต้องเป็นริไค ส่วนอาโตเบะก็ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหัวเราะออกมา ก็ต้องมาลุ้นกันว่าการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปใน part ที่สองในเดือนเมษายนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Prince of Tennis The Movie Game of Future ริไคปะทะเคียวเท ก็ต้องมาดูกันว่าใน part ที่สองจะมีเนื้อเรื่องเปิดเผยออกมาอย่างไรนะครับ แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่ได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะในตอนที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะครับ อ่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่าทำไมอาโตเบะถึงย้ายทีมละเนี่ย ไม่นะ อ๋อ ก็คือถ้าเป็นเนื้อเรื่องนะครับอาโตเบะก็เฉลยเลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่ย้ายทีมนะครับ ก็แค่ อาโตเบะก็ตัดสินใจว่าเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อไปก็ไปฝึกฝนอ่าแล้วก็จะมีท่าไม้ตายใหม่ๆออกมานั่นเองเนาะก็ไม่ได้ย้ายทีมนะครับยังอยู่ทีมญี่ปุ่นเหมือนเดิมอ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าสนุกทุกตอนแต่น้อยไปนิด <laughs> อ๋อที่คลิปมันน้อยหรือว่าประมาณสักหกนาทีในเนื้อเรื่องใช่ไหมครับก็แค่นี้ก็ใช้เวลาทำภาพก็นานพอดูแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแอดจะพยายามปรับปรุงแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มระยะเวลาให้นานกว่านี้เนาะ โอเคครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่มาเตือนนะครับโอเคครับผมอ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่า Game of Future มายังครับพี่อ๋อถ้าเป็น Game of Future ก็นี่แหละครับที่แอดทำก็คลิปนี้เลยนะครับก็อธิบายแบบ ละเอียดทียิบเลยนะครับว่า Game of Future มาหรือยังก็มาแล้วนะครับก็คือฉายในญี่ปุ่นไปแล้วเนาะบอกไปแล้วว่าฉายวันที่เท่าไหร่สิบสามกุมภาก็เดือนที่แล้วก็เป็น part แรกครับส่วน part ที่สองก็จะเป็นเดือนเมษายนนะครับก็ถ้าในไทยก็แอดก็บอกแล้วว่าไม่น่าจะเข้ามานะครับก็รอลุ้นทาง ดี วี ดี แล้วกันก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับก็ออกวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้าเดือนหกนะครับเดือนมิถุนายนนั่นเองอ่ะก็หยอดกระปุกเก็บตังค์รอไว้เลยนะครับแอดคิดว่าโอ้ภาคนี้มันมากนะครับก็หลังจากการ์ตูนเรื่องนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับประมาณโอ้โหห้าปีนู่นเนาะกว่าจะทำเป็นแอนิเมชันก็คิดว่าลองไปรับชมดูได้นะครับไม่น่าเสียหายอะไรมากเนาะก็น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับอ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าเทสกะจะเปลี่ยนใจกลับมาเล่นให้ทีมญี่ปุ่นไหมครับอ๋อถ้าถามแบบนี้ก็ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเทสกะไม่มาแล้วนะครับเพราะว่าเทสกะมีความฝันที่จะเป็นมือโปรเทนนิสซึ่งทางประเทศเยอรมันก็ได้มีการส่งหนังสือเชิญอ่าก็คือชวนให้เทสกะมาฝึกฝนเป็นมือโปรนั่นเองซึ่งธรรมเนียมของเยอรมันนะครับคือต้องการให้คนที่จะเป็นมือโปรของเยอรมันจะต้องมีประสบการณ์ทัวร์นาเมนต์อย่างมากมายนั่นเองซึ่งหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ทางเยอรมันได้ส่งเทสกะไปคือเป็นทัวร์นาเมนต์ World Cup ยู สิบเจ็ด นั่นเองก็ฉะนั้นแล้วถามว่าเทสกะจะย้ายมาไหมก็แน่นอนครับคือไม่มีทางอย่างแน่นอนเพราะว่าเทสกะต้องการที่จะทำความฝันของตนเองอ่าก็คือประมาณนี้นะครับ อ่าต่อมาขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าอยากดูตอนที่สเปนแข่งกับอเมริกาจะดูได้ที่ไหนมั่งคะอ๋อถ้าเป็นตอนที่สเปนแข่งกับทีมอเมริกานะครับก็คือจะเริ่มต้นที่ตอนสามร้อยสิบหกเป็นต้นไปนะครับก็คือเป็นตอนที่ราฟนะครับปะทะกับเอดิเซนเดียวกะก็ไม่รู้ว่าย้ายมายังไงนะครับก็ลองเข้าไปอ่านได้เลยนะครับก็คือเป็นตอนที่สามร้อยสิบหกเป็นต้นไปเนาะก็ประมาณสักสองตอนมั้งก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ